ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมในรายการ Elon Mac เหมือนเดิมอีกแล้ว <laughs> วันนี้เรามา เอาล่ะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Boss Life นะครับ Boss Life ก็เป็นเกมแนว เออ เราเป็น เอช อาร์ มั้ง เอช อาร์ รับ คนเข้าทำงานนะ เอาใครดี ด้านซ้ายหรือขวาจะรับใคร ถ้าเป็นท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจะรับใครครับ อืม ด้านขวาฉลาดนะ แล้วเวลาทำงานน้อย หมายถึงอะไร เวลาน้อยยังไงวะ มีเวลาว่างน้อยหรือว่า ใช้เวลาทำงานน้อย แล้วก็ต้องใช้เงินเยอะในการจ้างนะครับ ด้านซ้ายก็ ฉลาดน้อยเวลามาก เอาด้านขวากันแล้วกันลอง ขอโทษนะ เออ ภูเพชร in your office แปลว่าอะไรวะ ขี้ในออฟฟิศเหรอ Store office ใช่ปะไอ้เชี่ยมันขโมยตังค์ออกไปเลย โอ้โห มันชี้หน้า ใส่เดียวกับบอสไหม <laughs> อ่า โฆษณา <laughs> เอาละท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ต้องมาจ่ายตังค์ใช่ไหม จ่ายตังค์ค่าจ้างเหรอ โอ้ เรามีตังค์ แปดหมื่นเก้าพันดอลลาร์ เฮ้ย แปดหมื่นหกพันเก้าร้อยดอลลาร์ ให้สสก่อน สสสาวสวย โอ้ว่าเย่เฮ้ย ว่าแต่บอสบริษัทไหนมันแจกตังค์วันนี้วะ ไม่ใช่แจกตังค์ดิ เรียกว่าอะไร จ่ายเงินเดือน มันดีใจขนาดนี้ ผมว่า โอ้ย มึงออกไปก่อน มึงได้ตังค์เยอะ โอ้โห คอม กู กูจะไล่มึงออก คอมก็บัง มึงก็บังตังค์คนอื่นอีก เดี๋ยวให้ลุงโล้นก่อน ไอ้เหี้ย มึงเอาไข่โล้นที่สัส อ่า ตังค์จะหมด มี มีคนด่ากันในออฟฟิศ มานี่ มานี่ อ๋อ เดี๋ยวก่อน กูจะรายงานบอส นี่ไง ด่ากันในออฟฟิศเหรอ โอ้ ด่าไฟแลบ ด่าไฟแลบ หายไปไหนละ โอ้ ผู้จัดแทะลม นี่ ไฟไล่ออก อันนี้ไอคนที่มันขโมยตังบริษัทเราเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอท่านผู้ชม เออ เออ job got it I want no เออ อะไรวะ อะไรอะ อ๋อ ต้องให้เราเซ็นใช่ไหมอ่า แหม น่ารักจังเลย นี่ อ๋อโอเคอ่ะเอาไป อะไรวะเนี่ย สปีดไว เอ่อ หัวช้าแต่ทำงานไว อันนี้ไปก่อนนะ ขอโทษนะ ลุง ลุง อ่ะ เห็นแกลุง อ่ะ แก่แล้ว แม่ผมใจดีจริงเลย ว้าว ว้าว แอบจกกิน จกกินนะ เอ๊ะ หายไปแต่สองอันวะ จกกิน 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 ผมเป็นคนแน่ๆเอาอีกอ่ะนะ <laughs> จกกิน จกกิน อีกอันหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยอ๋อ ต้องขับรถ โอ้ย โทษที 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 ผมรีบ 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 เฮ้ย เฮ้ย <laughs> อืม ดูสิ มันเริ่มด่านหนึ่งใหม่เลยดีกว่า ใช่ไหม นี่จ้างอันนี้ อันนี้คืออะไร อันนี้ขี้แตกในออฟฟิศ อะไรนี่ก็คงไปต่างในออฟฟิศ ออกไปเลย นี่คืออะไร เช็คชื่อใช่ไหม อ๋อ จะลาพักร้อน โอเค เอ้า ลาไข้ โอ้ สงสาร โอเค ไลส์ หุ้นขึ้นเด้อ นี่แน่ ไม่ให้ขออภัยนะครับ อาร์ จี บี แหม มีหลากหลายนะครับ เกมนี้มีหลากหลาย ท่านผู้ชมอย่าลืมไปโหลดเล่นกันด้วยล่ะ แล้วเขาไม่ได้จ่ายนะครับ E L V I R A V A L E R I เดี๋ยว ต้อง กูต้องปิดคลิปว่าไง เอาล่ะครับท่านผู้ชม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ เกมนี้ สนุกใช้ได้เลยนะครับ ผมคิดว่างั้นนะ ก็เล่นแก้เบื่อ เล่นแก้เบื่อหรือว่าผมไม่มีเกมอะไรมาแค่ให้ท่านผู้ชมดูก็เลย เอามาลง <laughs>